วันนี้ตอนนั้นโรคกำลังระบาดอยู่ใน home care วะเนี่ย
เออแม่นนะเออ มันไว้ว่าสถานการณ์อิหยังก็แย่เนาะกะว่าสิได้เมือกะเมือบ้านเฮาก็จักสิจั่งใดล่ะยังเอื้อยบัดทีนี้
อ่า โอ้ยบ่ได้ง่ายดอก
ฝรั่งเศสอันนี้ล็อกดาวน์แม่นนี่
อังกฤษนี่ก็ล็อกดาวน์ได้แล้วหม่อมมัน
ที่เออ แม่นก็อัน
มันเออมันแพร่หลายโอ้ยมี
เออ เขาเจ้าโอเคแล้วล่ะเอื้อย
อืม
อ่าเขาเจ้าอัน ให้อันปิดให้อันอยู่บ้านเลยสิบสี่มื้อทุกคนเลย
ท่านตุกงูตรวจเจอ
อ่า ก็ไคแหน่แต่ว่าก็เครียดก็เครียดอยู่ <laughs> สองสามคืนแรกอะมันก็อดคิดบ่ได้เนาะยังเอื้อยเนาะแต่ว่า
เดี๋ยว ถ้าเขาเป็นอีหยังเขาก็อีคิดกันระแวงว่าแมนบอกูเป็นบอ
อืมแม่นแม่น อันบัดที่นี่เอออันบัดที่นี่ <laughs> มันก็มักมักเป็นมักเป็นได้ยามออกไปสิมักสิเจ็บคอจังซี่แหมเอื้อยสิเป็นคอแห้งอิหยังซี้เราก็สิคิดนำ
อ่า อ่า อันลังคนมันติดบ่ออกอาการก็มีได้วี
อ่า แม่นข้อยก็คิดว่าอันเป็นเมื่อยเอื้อยน้องคนหนึ่งข้อยถามเลาเลาก็บอกว่าเมื่อยคิงว่าซั้นแสดงว่าเรายังอายุน้อยอั่นภูมิต้านทานเนาะเอื้อยเนาะภูมิต้านทานมันดีมันก็เลยอันนี้เนาะ
เป็น เป็นเมื่อยนั่นล่ะมันจะเป็นเมื่อย อืม อืมมันมันมันใช่ พี่รอบสองเนี่ยพี่ถึงติดได้เนี่ย
เออแม่นบ่เอื้อยอันตอนแรกเจ้าเมื่อยซื่อๆบ่ตอนเจ้าเป็นตอนนั้นบ่
ตอนแรกเนี่ยพี่เจ็บน้ำนิ้วมืออยู่แต่บัดนี้อัน
เออเอื้อยเขาว่ามันสิเจ็บนำอันนี้พร้อมแม่นบ่เอื้อย
มันเจ็บน้ำขอมือน้ำคอเออบัดนี้พี่ว่าเอ๊ะคือกูใส่ถุงมือเกินไปยางเมียบ้านพี่ออกกำลังจังซี่มันก็บ่เซาบัดนี้ก็เจ็บคอ
เออแม่นบ่เอื้อยแม่นบ่ เออเอื้อย
ก็เลยไปซื้อบักนาวตอนแรกเด้เนี่ยเริ่มแรก
อืมอืมอืม
ก็เลยก็เลยไปซื้อบักนาวอยู่มอนิสันมากินพอกินบักนาวไป กับน้ำฮ้อน มันเป็นพองขึ้นในคอสองตุ่มบักใหญ่เด้
อืมเอื้อย บ่เฮียเอื้อย
เป็นคือสิวละ
เออเอื้อยเออเออเออเป็นฮ้อนในออก
อ้าปากเห็นหัวน้องบ่ฮ้อนไหน
เออติ
บัดนี้พี่ก็เลยกินยา antibiotic พอดีซื้อใบ antibiotic มาไว้ตั้งแต่ไปเมืองไทยแผงหนึ่งอืม
อืมยาแก้อักเสบเออเออเออ
กินไปเบิดแผงก็เลยหาย อืมหายหายเกลี้ยงหนองแล้ว
เออเอื้อยอืม
เศร้าแล้วแข็งแห้งแล้วกินข้าวปกติอันนั้นนี่มันคือคือธรรมดาคือปกติคือไข้ธรรมดาตอนแรก
เออเอื้อย เออเอออืม
วันนี้พี่ก็ เขาก็ให้พี่หยุดพี่บอกว่าพี่บ่สำบาย
เออ
เขาก็ให้พี่หยุดสองอาทิตย์แม่นบ่ล่ะ
เออเอื้อยจำเอ้ยข้อยจำได้เจ้าอยู่ตอนนั้นเออเอออ่าเอื้อย
พี่ก็พี่ก็หยุดสองอาทิตย์เออพอนี้ อืมวันนี้ก็เลย พอหยุดได้สองอาทิตย์สิบสี่มื้อแล้วกลับไปทำงานอีก
อืมเอื้อย
ตอนนั้นกลับไปทำงานอีกร่างกายพี่ว่าท่านได้แข็งแรงเลยวี
เออมันบ่ค่อยหังยังบ่เข้าที่เออมันยังบ่เชื้อมันยังบ่หาย
เออว่าท่านได้เข่าที วันนี้ตอนนั้นโรคกำลังระบาดอยู่ใน home care วะเนี่ย
เออแม่นนะเออเอื้อย
อืม โรคกำลังระบาดใน home care แล้วพี่บนคนบ่ค่อย
แนวเป็นเจ้าเป็นภูมิแพ้เนาะเอื้อยเฮาก็เออแม่น
เออพี่เออพี่เป็นคนบ่ค่อยกิน ยา
เออ
อืม
อืม
เราพี่ก็กินยาไบที่ไบโอติกเราพี่ขาเลยหายไว้อืมบัดนี้พี่ก็เลยกลับไปเฮ็ดงานอีกพอกลับไปเฮ็ดงานบัดนี้มีแต่คนเป็นโรคโควิดมาใหม่ซั่นเด้บัดเนี่ยเขาตายอยู่ห้องนั่นว่าซั่นว่าพี่ก็กังวลบัดนี้พอพี่กลับเข้าไปแล้วพี่เข้าไปอยู่หั่นอืมโดยที่แบบว่าบ่ให้คนเข้าอื่นเข้าเลยปิดบ่ให้ออกเลยให้อยู่แต่ในจุดนั้นห้องเดียวแทนที่พี่ป่วยไปใหม่ๆบัดนี้อะนะมื้อนั้นบัดเปียกเหียน้ำมูกก็ไหลเบิดมื้อ
สิกินพวกอื่น เออเออแม่นเอื้อย อืม อ่าเอื้อยจ้า อืมจ้าอืม แม่นบ่เอื้อย
กระดาษเช็ดออกเช็ดเข้าน้ำมูกฮู้บ่
อืมเอื้อยอืม
มันก็เลยทาดเข้าไปทาได้
แม่นเอื้อยแม่นแม่น
บัดนี้ก็เลยพอเฮ็ดงานได้ครบอาทิตย์แล้ววันศุกร์เด้บัดเนี่ยวันศุกร์มาเฮ็ดงานร้านอาหารเป็นปกติอยู่เด้
อืม
เอ๊ะกูเป็นหยังคือเก็บเก็บเนื้อเก็บโตแท้
อืมเอื้อยเออจิตเอง
เด้อขึ้นมันเป็นขึ้นวันศุกร์เด้บัดเนี่ย
อืม
เอ๊ะมันก็เป็นเก็บเนื้อเก็บโตแท้กลับไปบ้านก็เป็นเป็นก้อนที่ไปไปเฮ็ดงานร้านอาหารอันวันศุกร์นะก็รู้สึกเอ๊ะอยู่เด้กูคือเก็บเนี่ยเก็บโตกูสิเป็นไข้แล้วก็กินยาลัดอืม
อืมเอื้อย
อ่า
แล้วอัน
บัดนี้มันก็ดีขึ้นไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมาบัด
หนาวสะก่อน
ดะกลับมาบ้านหนาว
คืนนั้นเออเอื้อยเจ้าบอกข้อยอยู่มื้อนั้นเจ้าหนาวสะก่อน
อ่าหนาววัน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 ศุกร์ก็โอเคเอ้ยวันกลับมาบ้านวันศุกร์ก็เอ้ยกูก็หนาวแต่ว่ากูเป็นแล้วหนาวข้างหนาวแน่อีหลี
อ่า อืม แต่ว่าก็ถือว่าทุกคนโชคดีนะเอื้อยบ่ติดจากเจ้าในร้านก็บ่ติดอันพ่อใหญ่เจมส์นี่ก็บ่ติดนี่คือแบบว่ามันเป็นหยังที่แบบว่าเออ
อ่า ฮึ บ่ คือพี่บ่พี่
ลาว
พี่ป้องกันเจ้าของนำ
เออเอื้อยลาวซุข้อย
พอพี่ไปเฮ็ดงานนำเด็กน้อยพี่ปิดจมูกบ่ออกเลยเด้
อืม ทุกข้อยน่ะเป็นห่วงห่วงแต่พ่อใหญ่เจมส์ว่าโอ๊ยตายตายตายคิดในใจ
อ่า อันบ่บ่บ่ฮู้อยู่ว่าที่พี่พี่ไปเฮ็ดงานมามาจังซี่พี่ป้องกันยางขนาดเด้พี่ป้องกันหยังหยังนี่ป้องกันหมู่ป้องกันพวกย่านติดหมู่ซั่นมันสิไปติดได้จังไดแต่ผัวอยู่เรือนก็บ่ติดแหม
เป็นห่วงคัก เออเอื้อย มันมันบ่รู้ มันบ่รู้เนาะเอื้อยว่าสิเป็นจั่งใดอะนะคนย้านกันหมดธรรมดาโรคร้ายมันก็ต้องย้านกัน
เออ เออ วันนี้พี่ก็ กับพ่อใหญ่เกมจังซี่พี่แฮงโอ้ยห่วงเนาะคันพ่อใหญ่เกมติดนี่ตายอย่างเดียวพี่ก็บ่นั่งเพราะแต่ฮู้ว่าเจ้าของบ่สำบายนอนย้อนเตียงนำอยู่แต่บ่เคยหันไปทางใกล้แล้วก็บ่เคยไปเว้าใกล้หันหน้าไปทางหา
มันแม่นหยังเนาะบัดนี้ อุ้ยเอื้อย เว้าถึงมื้อนี้อันที่ข้อยอั่นเว้าสู่เจ้าฟังตอนแรกหั้นนะเอื้อยรู้บ่ข้อยบ่กล้าหันหน้าหาเฮียบอกเฮียบอกว่าอายเจ้าสิบ้าบ่คันมันสิติดมันก็ติดแต่โดนแล้วว่าซั่นข้อยบ่กล้าเฮานอนบ่กลายเป็นนอนบ่สำบายเลยเอื้อยเจ้าเข้าใจว่าเราระแวงน่ะแหม
ฮะ เออ อ่า มันมันบ่
อือ อืม
กันเขาไปต้องคืน
เราก็กันไว้เนาะเราก็ระแวงเนาะยะเอื้อยเนาะมัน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 เป็นห่วงแม่นบ่เอื้อย
เออว่าถ้าว่าเดี๋ยวนี้หม้องเฮ็ดงานพี่น่ะมันปลอดภัยพี่เขาพี่ตรวจดูวิ
โรคอันนี้ อืม เขาเจ้าอั่นเออแม่นของหมู่ข้อยที่อั่นมาไอ้นั่นมันก็บอกว่าตรวจทุกมื้อทุกมื้อเลย